ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ จะตัดผมทรงสไลด์ตัว ยู เนาะ layer นิดนึงนะคะ ก็ความยาวนะคะ ช่างอุ๊จะตัดออก ให้พอมัดได้ก็ให้มันเลยคางมานิดนึงเนาะ ประมาณสองนิ้วเนาะ แล้วข้างหลังก็ layer ขึ้นนะคะ จะไม่สูงนะ เพราะว่าผมลูกค้าบางนะคะ โอเค ข้างหน้าก็สไลด์ขึ้นเนาะ โอเค ง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆหวีผมนะคะ ให้เรียงเส้นเนาะ เคลียร์ผมที่ท้ายทอยให้เรียบร้อยนะคะ หวีผมศูนย์องศาแล้วก็กำหนดความยาวได้เลยนะคะ ง่ายๆตัว ยู นะคะ ก็เราเอาออกสองนิ้วนะคะ ก็ตั้งเลย พยายามตัดจากบนลงล่างนะคะ เพื่อนๆ ผมมันจะได้ต่อกันนะ ถ้าเราไปตัดทะแยงขึ้นเนี่ย มันจะเป็นขั้นบันไดเห็นปะ อ่า ก็ไม่ซีเรียสนะ ใครถนัดยังไงก็ทำอย่างนั้นนะ อ่า เห็นไหมคะ ข้างนี้เรากำหนดความยาวประมาณนี้นะคะ เอาออกตามตกลงกับลูกค้าก็คือสองนิ้ว ลูกค้าอยากได้ประมาณมัดได้รวบได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็หวีผมให้เรียบนะคะ แล้วก็ตัดจากข้างบนนะคะ ลงข้างล่างเหมือนฝั่งนู้นเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ แล้วกระดิกเฉพาะนิ้วโป้ง ทีนี้เราได้ฐานความยาวละง่ายๆ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้พอตั้งฐานความยาวเสร็จปุ๊บ ช่างอุ๊จะถามลูกค้าเลย ลูกค้าเอาออกประมาณสองนิ้วพอไหม ถ้าเหวี่ยงไปข้างหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ได้ไหม ได้เนาะ ก็ถามความยาวลูกค้านะ ได้ไม่เสียเวลาเราด้วยนะ แล้วก็ทรงก็ได้ที่จะจะชัดเจนนะคะ ทีนี้เราก็ง่ายๆเลยนะคะ แสกกลางนะคะ แล้วก็แบ่งผมนะคะ เป็นสี่ส่วน หน้าสองหลังสองนะ ถ้าผมบางๆนะคะ ให้แบ่งหลังไปหูนะเพื่อนๆ แบ่งหลังไปหูนะคะ จะเหลือผมข้างหน้าไว้สไลด์เยอะหน่อยนะคะ ทีนี้ ทีนี้เราก็จะยกผมนะคะ แนวตั้งง่ายๆเลยนะคะ แบ่งเป็นกลีบส้มนะคะ เราจะตัดทั้งหมดเนี่ยสองจังหวะนะคะ ใครมือเล็กๆก็สามจังหวะนะ แล้วแต่สะดวก ทีนี้ช่างอุ๊จะกำหนดให้มันสไลด์เนี่ย ไม่เกินฝ่ามือนะ ก็จุดเริ่มต้นสไลด์ก็จะอยู่ต่ำๆหน่อยนะ เพราะผมลูกค้านะคะ บางก็จะยก ลูกค้าจะก้มหน้านิดนึงใช่ไหม ปกติที่เราจะยกสี่ห้าองศา เราก็เปลี่ยนมายกตั้งขึ้นนิดนึง เพราะว่าอะไร ลูกค้าก้มหน้านิดนึงนะคะ ผมที่ออกไปนะคะ ก็จะประมาณเท่าไหร่ สองนิ้วนะคะ ทางศีรษะนั่นเองนะคะ ก็ตัดเลยอ่ะ แนวตั้งนะคะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งนะ วนตักแนวตั้ง สี่จังหวะ ห้าจังหวะ ใครมือเล็กๆก็แบ่งเป็น สองสาม จังหวะได้เลยนะ แต่ว่ายกองศาให้มันแม่นๆ เห็นไหมคะ ไกด์ไลน์ มือใหม่ก็เปลี่ยนฝั่งยืนนะ ไปยืนพยายามไปยืนอยู่หน้า guideline นะคะ มันจะได้ง่ายนะ จะได้เห็น guideline ชัดเจนนะ ใครมองไม่เห็นก็แบ่ง guideline ชัดหน่อยนะคะ เนี่ยพอมันมี guideline อยู่ข้างหน้าก็ง่ายๆเลย นะคะ ตัดเสร็จแล้วก็สไลด์ไปด้วย ส่วนข้างหูนะคะให้เราโน้มไปด้านหลังเล็กน้อยนะ เพื่อให้มีเนื้อผมนะคะเพราะว่าผมลูกค้าทำไมบาง นะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมพอมันบางมากเราก็สไลด์นิดเดียวไปปลาย ทำให้ผมดูมี volume เป็นการเหลานะคะปลายผมให้มันแหลมเหมือน เขาเรียกใบไผ่นะคะทีนี้เสร็จแล้ว ทีเนี้ยพอเราตัดแนวตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เราเช็คแนวนอนข้างหลังให้เสร็จเลยนะคะ ใครมือเล็กๆจะแบ่งเป็นสองซี่ก็ได้นะสองซี่คือแบบนี้นะ ก็เกี่ยวขึ้นมาเลย ไหมคะตรงไหนมันเกินก็ตัดตัดทิ้ง พยายามคีบ ต่อมือนะ นะหมดแล้วก็ข้ามไป นะนิดหน่อย อันนี้เราอยู่ในช่วงของการเช็คผมนะคะในส่วนของด้านหลังแล้วนะเนี่ยชั้นที่สาม นิดหน่อยก็ตัดไม่มีก็ข้ามไป นะทีนี้ ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะทีนี้มาในส่วนของด้านหน้าง่ายๆเห็นไหม มันก็จะสไลด์ layer ขึ้นมาเท่าไหร่แค่ฝ่ามือเดียวตามตกลงทีนี้ด้านหน้ามาดูนะคะช่างอุจะสไลด์ให้ลูกค้าเนี่ยสองข้างเท่ากันลูกค้าจะรัดหรือจะแสกข้างไหนนะปัดได้หมดเพราะนั้นให้ตัดแสกกลางเลย แม้ด้านหน้าลูกค้าผมบางเห็นไหมจุดเริ่มต้นสองข้างไม่เท่ากันนะคะข้างนี้จะสั้นเห็นไหมเพื่อนๆเพราะนั้นเราจะเอาจุดที่สั้นเนี่ย กำหนดเลยความยาว เอาเท่าไหร่ไปริมฝีปาก ตัดเลยนะคะ แบ่งลงมาเลย ยกขึ้นไปเลยแล้วเฉียง เฉียงนิ้วนะเฉียงนิ้วเยอะๆนะคะ นี่ guideline อยู่นี่ตัดเลย แบ่งมาอีก ค่อยๆแบ่งนะแบ่งช่อน้อยๆนะคะไม่เห็น guideline แบ่งช่อน้อยๆอย่าแบ่งช่อเยอะ โน้มเยอะๆนะคะโน้มเยอะๆนะจะได้เหลือผมเยอะๆอย่าลืมว่าตรงนี้ต้องทิ้งทุยไปข้างหลังด้วย อ่ามาเลย ยกมาเลย หวีผมให้เรียงเส้นนะคะหวีผมให้เรียงเส้น ดึงมาหา center ตรงกลางนะเราไม่โน้มไปซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก เหมือนกันเลยค่ะสองข้างเหมือนกันเลย ทำไมคะยกหา center นะ ตั้งขึ้นโน้มเห็นไหมคะ guideline อยู่นี่เห็นไหมตัดเลย ตัดลักษณะซิกแซกนะคะเฉียงลงนะ ผมที่ได้นะคะก็จะสไลด์นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะส่วนที่เหลือเขาเรียกตกแต่งทีนี้เราก็ทำไม เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมระหว่างที่เราแบ่งไว้นะคะ เช็คเชื่อมอีกทีหนึ่ง จับตรงกลางขึ้นนะคะวงใหญ่ๆเลยใครวงเล็กใครนิ้วเล็กก็จับวงเล็กได้นะไม่เป็นไร ยกขึ้นไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะงง มือใหม่จะงงมากเลยว่าไม่รู้จะเชื่อมยังไง เราดูง่ายๆนะ ตัดจากส่วนที่สั้นที่สุดของข้างหน้าไปหาข้างหลัง ช่อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย แค่ตัดเชื่อมกัน เพราะว่าทำไม ทั้งหัวนะเราตัดความยาวไว้หมดแล้วนะคะ เราตัดแค่ให้มันเชื่อมกันแค่นั้นเอง นะ ง่ายๆ อีกวงหนึ่ง พยายามใช้มือใช้หวีให้มันคล่องๆนะเพื่อนๆ เนี่ย เราก็ตัดส่วนเกินออกเนี่ย แค่นี้มันก็ทำไมเชื่อมกันทั้งศีรษะแล้วนะคะ ง่ายๆนะ ตรงนี้ง่ายๆ เช็คเชื่อมอีกสักทีนึงเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็แค่ตัดส่วนเกินออกแค่นั้นเอง เพราะว่าอะไรความยาวเราวัดไว้หมดแล้วนะคะ ทรงผมยาวนะคะ ก็ให้ระวังฐานทรงนะคะ ฐานทรงเนี่ย เวลานักเรียนช่างใหม่ๆตัดเนี่ย ฐานหายทุกรอบเลยนะคะ ให้ระมัดระวังฐานนะคะ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย เราได้แพทเทิร์นกรอบทรงนะคะ ความยาว ทีนี้เราจะพับเป่าผมดูและว่าผมลูกค้าปัญหาคืออะไรบ้าง ให้แห้งเสมือนลูกค้าเขาอยู่บ้านนะ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ทีนี้เราหาแสกตกลูกค้า ทีนี้เราจะมาเช็ครายละเอียดนะคะ ว่าตรงไหนมันยังไม่สวยนะคะ อาจจะยกพลาดนะคะ แบ่งมาเลย ยกต่ำๆ นิดหน่อยแค่นั้นเอง แทบไม่มีเหลือนะคะ ถ้าเพื่อนๆยกถูกองศานะ ถูกต้องเท่ากัน ยกเหมือนกันทั้งสองข้างนะ มันจะแทบไม่มีเหลือเลย เนี่ยเห็นไหมตัดส่วนเกินออก บางทีมันเป็นผมส่วนที่ด้านจรด้านอะไรพวกนี้เนาะแค่นี้เราก็ได้สไลด์หน้าสวยๆแล้ว
อยากจะได้หวีสี
เอา
สีเดียวกับช่างช่างอูนี่สั่ง
หวีอันนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะ ใครอยากได้นะ inbox หลังไมค์ที่ เอ่อ เพจหรือว่าฝาก เอ่อ ทักมาที่ ไลน์ แอด ที่ร้านก็ได้นะคะ
ทักทักเป็นข้อความก็ได้ใช่ไหม
อ่าทักแชทมาก็ได้นะคะ ตอนนี้ยังมีสีให้เลือกเยอะอยู่นะ
นี่ตัดให้มันหนาหรือตัดให้บางเนี่ย
ตัดให้มันหนาค่ะ ทีนี้ผมลูกค้าอยากโศกเห็นไหม เราก็จะใช้มือเนี่ยรูด เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ หลังจากที่เราหวีแล้วเราตัดธรรมชาติเนาะ นะคะ หวีตัดไป มีตัดไป เนี่ยพยายามหวีแล้วก็คีบอย่าเพิ่งปล่อยมันจะได้ต่อเนื่อง นะคะจะได้ต่อเนื่องว่าเราจะได้รู้ว่าถึงไหนแล้ว นะคะฝากช่าง รุ่นใหม่ๆด้วยนะคะ ใช้ได้ผลนะวิธีเนี้ยมันจะต่อผมต่อกันบางคนแบบหวีอย่างงี้ตัดใช่ไหมแล้วก็ปล่อยพอไปหวีหมดอะตรงเนี้ยมันพลาด ทำให้ลูกค้าเขาไปหวีเองอะเอาตรงนี้ไม่ได้ตัดเหลือ วิธีนี้ใช้ได้นะ วิธีเก่าๆแต่ว่ายังเก๋าอยู่นะ เนี่ย ต่อไปเลยฝึก เนี่ยช่างอ้วนมันพอแล้วผมกำลังหนาเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ เวลาลูกค้าเขาไปรัด นะคะหรือว่าจะเข้าร้านใดเดี๋ยววันนี้ช่างอุ๊ขออนุญาตไดเป็นวอลลุ่มนะคะลูกค้านะผมจะได้เยอะๆเนาะจะได้สวยๆเพราะว่าไดตรงอ่ะเราสามารถไดเองหนีบเองได้เนาะ นี่เราเข้าร้านเราก็สวยนิดนึงให้ลูกค้าสวยนิดนึง นะคะนี่รัดก็ จะได้ประมาณนี้นะคะเป็นหางม้า ได้เนาะ หลับเลยเหรอคะลูกค้า <laughs> เพิ่งลงเครื่องมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำไมทำไมช่างพูดถึงต้องเลือกไดผมแบบนี้ครับ
อ่า เอ่อต้องการให้เห็นแนวผมที่เราสไลด์ไว้นะคะแล้วก็เนื่องจากว่าผมลูกค้าเนี่ยบาง นะคะ ก็เลยต้อง จัดให้แบบดูมีวอลลุ่มนิดนึง
แล้วมันมีวอลลุ่มอยู่ไหมเนี่ย
เห็นไหมแนวสไลด์ต้องการให้เห็นแนวสไลด์ตรงนี้ให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าผมสีดำเนาะมันก็จะกลืนไปหมดเลยทีนี้ตอนใดอ่ะช่างอูเห็นว่ามันปลายมันหนาสักนิดนึงนะคะเราก็จะใช้นะคะกรรไกรฟันนะคะ ทำให้บาง นะคะเล็กน้อยแค่นั้นเอง เป็นบางบางบางช่อแค่นั้นเองนะคะ เฉพาะจุดนะคะ
ไม่ได้ทำทั้งหัวใช่ไหม
ไม่ได้ทำทั้งก็ก็ทำทั้งศีรษะค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำทุกเส้นทุกช่อ ช่อไหนที่ช่างอุไดคือเวลาเราตัดเองเราไดเองอ่ะเราจะรู้ว่าตรงไหนอ๋อมันไดยากนิดนึงเราก็จะสามารถลงเทคนิคได้นะคะใช้เทคนิคอะไรก็ได้นะใครชำนาญจะใช้กรรไกรด้ามเดียวจะทำยังไงก็ได้ให้ปลายผมลูกค้าดูดีขึ้นนะคะทำไปเลย นะคะง่ายๆ มีเพื่อนๆชอบถามว่าใช้กรรไกรด้ามเดียวทำไม่เป็นนะทำยังไงก็เนี่ยกรรไกรฟันก็ได้นะคะเลือกเลือกกรรไกรที่มันมีความ ห่างนิดนึงนะถ้าถี่มันจะติดนะคะก็ไปเลือกใช้เอานะ ให้เหมาะกับสภาพเส้นผมลูกค้า นะคะ เนี่ยข้างเนี้ยมันได้แล้วเนี่ย นิดหน่อย เสร็จปุ๊บช่างอุจวัดซ้ายขวาว่าเท่ากันไหม โอเคแนวสไลด์ก็ตามคอนเซปต์ ริมฝีปากนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสไลด์ตัวยูนะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูกค้า ทรงผม น้ำหนักมือแล้วก็
โอเค โอเค
เนี่ยอุสไลด์ layer ขึ้นมาแค่ฝ่ามือตามที่อุบอกไว้นะคะเพราะว่าผมลูกค้าน้อยจะได้ดูหนาขึ้นเวลาดูหนาขึ้นไหมคะดูแลง่ายเวลามัดก็จะเป็นพวงเวลาพี่ไปงานไปใดอะไรเงี้ยมันก็จะง่าย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ตรงนี้ดัดได้ไหมครับคุณดัดด้วยได้ไหม
ดัดได้ค่ะดัดปลายได้นะคะต้องอุทำแรงไหม
ไม่ค่ะ
แรงไหมไม่แรงเนาะหลับเลย หลับรอไปเลยนะคะก็สำหรับท่านใดนะคะอยากตัดผมนะคะจองคิวนะสำรองจองคิวนะคะล่วงหน้าก่อนเข้าใช้บริการนะคะจะได้ดูแลได้สะดวกนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะคุณพี่อะไรคะ คุณพี่ชื่ออะไร
พี่ตู่ค่ะ
คุณพี่ตู่นะคะ ลืมใส่ไมค์
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวผมดู
อ่าก็วันนี้ขอบคุณนะคะคุณพี่ตู่นะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะก็สำรองจองคิวนะคะได้ทุกวันนะที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะคะแล้วก็ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะก็วันนี้หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็ ช่างรุ่นน้องๆทุกท่านนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ใครชื่นชอบก็ จองคิวมาได้ดัดยืดทำสีนะคะก็สำรองจองคิวนะเพราะว่ามันใช้เวลา โอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หนูใส่ setting ได้เนาะนิดหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
โทษนะคะ ใส่เป็นตัวทรีทเมนต์บำรุงทีสามให้ จะได้มีน้ำหนักนิดนึงแล้วก็แว็ก หนูแสกน้อยไปไหมคะได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเขาแต่งได้ค่ะ
ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ต้องให้มันเรียบมากเนาะให้มัน จะยีจะยกกระบังก็ได้หมดเลยแต่คิดว่าลูกค้ายังไม่ถึงวัยยกกระบังเนาะ <laughs> จะดูสูงวัยไป ก็แนวเสยๆได้นะคะแนวเซอร์ๆก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
อืมสวย